มันมีอาณสัญญาณบางอย่างที่บอกว่ามันต้องการปุ๋ยแล้วนะครับ โดยปกติแล้วการใส่ปุ๋ยจะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือการใส่ปุ๋ยตามรอบใบกับการใส่ปุ๋ยตามจำนวนวัน ทีนี้ตอนทุตอนที่ต้นทุเรียนเล็กนี้เราสังเกตการแตกยอด ก็เป็นการสังเกตตามรอบใบ นะครับ ถ้าหากว่ามีการแตกยอดแล้วเราก็ใส่ เมื่อใส่ไปเรียบร้อยแล้วมันก็มีการแตกยอดอีก แสดงว่า มันมีการตอบสนองปุ๋ยดี เมื่อตอบสนองปุ๋ยดีแล้วมันก็แตกกิ่งแตกก้านนะครับแตกยอดดังท่านที่ผู้ดังที่ผู้ชมได้มองเห็นนะครับ ทีนี้ยอด ใหม่มันก็ยาวขึ้นนะครับกิ่งใหม่ก็ยืดยาวออกแล้วก็ มีก้านยาวนะครับปลายยอดก็จะมี การแตก ใบใหม่ในลักษณะเช่นนี้ นะครับ ลำต้นก็จะมีการแตกกิ่งข้างใหม่เช่นเดียวกัน สิ่งที่ผมพบก็คือมันมีใบเหลืองหนึ่งใบ การที่เราพบใบเหลืองหนึ่งใบก็แสดงว่า มันเริ่ม จะเรียกอาหารแล้วนะครับขออาหารเพิ่มแล้ว นั่นก็คือมันก็จะทำให้ ใบพี่เลี้ยงเก่าๆนะครับซึ่งเดิมเขียวขจีนี้ตอนนี้เริ่มเหลืองแล้วใช่ไหมครับสังเกตนะครับใบเริ่มเหลืองแล้วแสดงว่ามันต้องการธาตุอาหาร โดยปกติแล้ว เราก็จะใส่ทุกๆสิบห้าวัน ถ้าหากว่าใส่บ่อยมากเกินไป หรือใช้ปุ๋ยเคมีมากเกินไปมันก็จะเกิดอาการน็อก จากผลการวิจัยของผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าต้นทุเรียนนั้น มันชอบ อินทรีย์มากกว่าเคมี ขณะที่มันยังเล็กอยู่ เราควรจะให้อินทรีย์ มากกว่าให้เคมีนะครับแต่เราไม่ได้ไปความว่า เราจะไม่ใช้เคมีเลยนะครับเราก็จะใช้อินทรีย์นำเคมีตาม แล้วทีนี้เราจะทำอย่างไร ก็มีทางเลือกสองทางนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีเช่นหกสามสามนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ ถ้าหากว่าเราไม่ใช้ ตัวที่บอกมาดังกล่าวเราใช้อะไรได้ไหมเราก็สามารถใช้ ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด นะครับ ได้เช่นเดียวกัน แต่เนื่องจากว่าคราวที่แล้วนี้เราใส่ แคลเซียมไนเตรตไปแล้วนะครับห่างกันเพียงแค่เจ็ดวันถ้าหากว่าเราใส่อีกก็เกรงว่ามันจะน็อกนะครับถ้าน็อกแล้วมันก็ไปโลดก็คือตายเลย นะทีนี้เราจะแก้ไขยังไง เราก็มีทางเลือกอีกหนึ่งทางครับท่านผู้ชมนั่นก็คือเราก็จะให้ปุ๋ยหมัก อันนี้ ผมได้ทำปุ๋ยหมักเอาไว้แล้ว ปุ๋ยหมักที่นี้ก็คือปุ๋ยหมักขี้วัว โดยการนำขี้วัวนั้นไปหมัก ในถุงพลาสติกก็คือถุงขยะ ผสม สารปรับปรุงดิน จุลินทรีย์ อี เอ็ม และก็อะมิโนสาลายและใช้เราก็ จะโรย ปุ๋ยอินทรีย์นี้เราก็จะโรยปุ๋ยอินทรีย์นี้นะครับใช้ประมาณหนึ่งกำมือ โรยรอบๆต้น ห่างโคนต้น ประมาณหนึ่งคืบ นะครับ โดยสังเกตจากอะไรนะครับสังเกตจากตุ้มดินนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ตุ้มดินของเราตุ้มดินเดิมของเราอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่ขยับห่างออกไปนิดนึง นะครับห่างออกไปนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำก็ได้หรือไม่รดน้ำก็ได้ทิ้งไว้ในลักษณะนี้นะครับมันก็จะค่อยๆสลายไปนะครับเรารดน้ำมันก็จะเร็วยิ่งขึ้นนะครับหลังจากที่เราถอนหญ้าเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยเคมีลงไปกระตุ้นการเจริญเติบโตทางราก หลังจากที่มันเจริญเติบโตเรียบร้อยดีแล้วงอกงอกกิ่งงอกก้านนะครับงอกยอดออกมางอกใบออกมา เราก็จัดการเติมปุ๋ยนะครับเมื่อมันร้องขอมานะครับการร้องขอนี้สังเกตจากใบของมันนะครับก็คือมันมีใบเหลืองเกิดขึ้นปุ๊บแสดงว่าต้องรีบให้แล้วถ้าให้ช้ากว่านี้ใบแก่ๆเหล่านี้ก็จะร่วงไปหมดนะครับทำให้การเจริญเติบโตของเรานั้นขาดช่วงไปเพราะว่าใบเหล่านี้มันก็จะช่วยในการปรุงอาหารสร้างอาหารเป็นพี่เลี้ยงให้กับใบเล็กต่อไปนะครับจนกว่าใบเล็กๆที่เป็นอาหารปลาเหล่านี้จะเป็นใบที่กลางเต็มที่จึงจะสามารถสร้างอาหารได้เพราะฉะนั้นต้องรีบทำ นะครับ ใส่อย่างไรนะครับใส่ปริมาณเท่าไรท่านผู้ชมก็มองเห็นชัดแล้วนะครับในโอกาสต่อไปเราค่อยเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการหมักปุ๋ยนะครับ วิธีการหมักปุ๋ย ประเภทนี้นะครับ ว่าทำอย่างไร หลังจากนั้นแล้วเราก็จะมา หลังจากนี้แล้วผมก็จะพาท่านผู้ชมไปติดตามดูว่าหลังจากที่ใส่ไปแล้ว เจ็ดวันนะครับมันมีการตอบสนองอย่างไรนะครับเดี๋ยวก็ใส่ต้นอื่นต่อไปทำทุกๆต้นนะครับ